มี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  เอ๊ะอะไรเนี่ย เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแบบนี่เอา เดี๋ยว นี่แขนฉัน ช่างมันเถอะ อ๋อแล้วฉันยังงงอยู่เลยเมื่อกี้เสียงอะไรอะ นี่คือที่ไหนเนี่ย แกเป็นใคร แกมาได้ยังไง ฉันเป็นคนจากอีกโลกนึงมั้งอ่ะ ฉันไม่รู้อะ แล้วนายมาที่นี่ได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ไม่นะโอ้ย แกต่อยฉันทำไม ฉันไม่รู้จักแกนี่หว่า มาสู้กันเถอะ แกอย่าคิดนะว่าแกจะชนะ นี่โอ้ยขาฉัน เอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงที่มันจะทำแบบนี้ได้ โอ้ย เตะแรงเกินไป แกท้าฉันสู้เองนะเจ้าเมลอน เอ้ย นายรู้ชื่อฉันได้ไง เออกลับมานี่เลย ฉันจะฆ่าแกให้ได้ เพราะว่าแกท้าฉันสู้เองนะ เจ้าโง่ ไม่น่าท้าฉันสู้เลย โอ้ย เออ ง่ายจัดเลย ปัง เอ้ย ฉันกลับมาแล้วอุ้ย ฉันจะแก้แค้นนาย เอ้ย นายคืนชีพได้ยังไงน่ะ ฉันไม่รู้ แต่ว่า ฉันจะฆ่านายให้ได้ เพราะว่า ฉันจะแก้แค้น ไป นี่นะโอ้ย อึ๊บ ถีบฉันเหรอจะโดน มัด แรงละอ่ะ นี่เนี่ยโอ้ย กระดูกฉัน นี่ ฉันไม่สนหรอกเฮ้ย มันตัวขาดครึ่งมาอีกแล้ว นายทำอะไรลงไป นายรู้ไหม อีฉันจะแปลงร่างให้นายดู ฉันเป็นไอรอนแมนโฆษณามาได้ยังไง ฉันเป็นไอรอนแมนยังไงล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรน่ะ ไอเมลอน เดี๋ยว อะไรของแกเนี่ย อีเดี๋ยวแกเจอฉันฮี ตอนนี้ฉันหิวตัวเองแล้วอี เป็นไปไม่มันเป็นไปได้ยังไง จริงๆ ฉันไม่ใช่ไอรอนแมนหรอก เอ้ย ออกไปจากตัวฉันได้แล้ว นี่น่ะ เอ้ย กระเด็นไปไกลเลย เอ้ย ตีแรงยัง แกคิดว่าแกเก่งแค่คนเดียวนะ นี่ เฮ้ย นายวาร์ปมาได้ยังไงน่ะ นี่ก็เหมือนตอนที่นายวาร์ปมาใส่ฉันไงแกก็เจอดี นี่เนี่ยโอ้ย แกเจอฉันนี่ นี่ โอ้ยอีนี่ อี อ้า แกทำบ้าแล้วลงไป ไอ้เมลอน ฉันก็สู้กับนายไง ฉันจะทำบ้าอะไรลงไปได้ล่ะ นี่ อี ไอ้ออกไป อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันไม่ยอม เอ้ย ฮึบเออยิบอ่ายิบอ่า เย้ ว้าว อีแกเตะฉันไปสูงมากเลย นายรู้ไหม ใช่ฉันรู้ นายคิดว่าฉันตาบอดเหรอไง นี่นะ เฮ้ยฉันจะทุบแกลงพื้นแล้วนะ ไม่จริงนะนายทุบฉันไม่ได้หรอก นี่นะเห็นไหมสมน้ำหน้า อี เออ แน่จริงก็มาดิเอ้ย ฉันไม่มีทางแพ้ได้ เชี่ย อี นี่ ยิบปูม มาดิ ไม่กลัวเว้ย รับคำท้าแบบนี้ใช่ไหม อีนี่ ยิบอี เอ้ย ก็มาดิ เอ้ย ยิบ นี่นะ แกจะคิดว่าแกเก่งมากนักเหรอ เอ้ย ไอ้ถีบหน้าฮึบต่อย เฮ้ย อย่านะ เยี่ย เดี๋ยวแกโดนดี แกท้าฉันก่อนนะเจ้าเมลอน ฉันก็อยากสู้มาตั้งนานแล้ว โอ้ย อีฉันไม่ได้สู้มาตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ตอนนี้ฉันได้มีพลังอมตะเหมือนนาย ยี่เพิ่งมาบอกกันตอนนี้ว่านายมีพลังอมตะด้วยว่าอยู่ทำไมไม่ตาย นี่แหละ เอ้ยนั่นเท้าถีบนะเออนี่ต่อยขึ้นฟ้า เย้ เออ โคตรแรงเลยวะไอ้เอฟเอ้ย เชี่ย แกจะหนีไปไหนฮะ เจ้าบ้า อ้า เอ้ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้เจอโฆษณาโคตรเกย์เลย เอ้ย เดี๋ยวมันหายไปไหนแล้วไอ้พัมกิน ฉันอยู่นี่ แกจะคิดว่าฉันหายไปไหนง่ายๆนะ ฉันไม่ยอมหนี ทำไมตอนนั้นนายหนีล่ะ โอ้ย ยิบ แกเจอดี ว้าวยิบ ไม่โดนใช่ไหม อย่างนี้ต้องกลับขึ้นไปแล้วก็ ทุบลงพื้นไปเลย เออ ว้า ว เอ้ยแกจะคิดว่าแกจะฆ่าฉันได้ง่ายๆนะ ฉันไม่คิดแบบนั้นหรอกเจ้าโง่ นี่นะ ยึบอี อึบ ยึบอีแกเจอดีเฮ้ย ลงไปไหนแล้ว ยึบฉันไม่ได้หนีหรอก นี่ นี่นะ แกเจอ อึบ อี โดนนี่ไป แกจะคิดว่า เอ้ยเอ้ย ฉันไปไหนแล้ว กลับมานี่ นี่นี่นะถีบหัว ว้าว ตกมาเป็น ดาวตก ว้าวระเบิดเลย อีฉันไม่ยอมหนีง่ายๆหรอกเจ้าเมลอนโง่ เอ้ย อิบตี ฉันจะลงมาหาแกแล้ว โอ้ย แล้วก็ขึ้นไปทำเพื่ออะไร อิบ เยเอ้ยนะเอ้ย เอ้ย ฉันไม่ไหวแล้ว คนต่อไปจะเป็นใคร จะมาจากโลกไหน นี่คือหมู่บ้านเมลอนด้วย อย่ามาหาเรื่องนู่นนี่นั่นอันนี้นั่นนั่นนั่นไอจิลนะนี่กันนะนะนี่กันนี่กันนะนะโอเคไหม คนต่อไปเดี๋ยวแกเจอเพื่อนฉันแน่อีกสามคน ดูซิว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนเพื่อนนาย เดี๋ยวโดนนี่ไปซะ ตอนนี้ฉันเรียกสายฟ้าไปแล้วเดี๋ยวแกเจอดีแน่เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย ตายที่เรียบร้อย คนต่อไปจะเป็นใคร เอ้ย เหลืออีกสามคนที่เราจะจัดการมันออกไปจากหมู่บ้านนี้ ได้เวลาแต่งกาย ฉันเอามาแค่อย่างเดียวก็พอนะ เฮ้ย มีแค่หมวกนี้อันเดียวนี่แหละ ที่จะอยู่กับฉันตลอดไป โอเค ชิบเอ้ย อย่าพึ่งดิ เย้ย ปุ้ม